การสอนของกัลยาณีเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ อ้าวเงียบ อ่าการสอนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดนะครับ ดีเลย
ดียังไงบ้าง
มีตัวอย่างวิดีโอครับ
ตอนท้ายเหรอครับ อ่าโอเคเห็นภาพ เอาไว้ประเมินเด็กเนาะ
แต่แต่ตอนช่วงเปิดโปรแกรมนี่ยังเร็วเลย
ตอนอธิบายเด็กใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องอธิบายช้ากว่านี้หน่อย
เปิดโปรแกรมมาจิ๊กเข้าไปเลย
อ่า ถ้าจะมนบอกว่าตรงกราฟจะต้องต้องอธิบายมากกว่านี้หน่อย เหมือนว่า กัลยาณีอาจจะ ด่วนสรุป ไปหน่อย โดยจริงๆตรงกราฟมันมีประเด็นที่ ที่ ที่ครูต้องทำให้ชัดเจนมากกว่านี้นะ ผมว่าอันนี้ถ้า คือตอนเอาเริ่มตั้งแต่แรกเลยดีกว่าเนาะตอน engage รอบรอบนี้จะ engage ได้ได้ดีกว่ารอบรอบสรวิทย์เนาะได้น่าน่าจะซ้อมมามีตัวอย่างด้วยแล้วก็น่าจะซ้อมมาพอสมควร ก็ engage ได้ได้ดีกว่าครับมันก็เข้าสู่บทเรียนได้ได้ดีกว่าได้ราบรื่นกว่านะครับ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่อาจจะต้องระวังเมื่อกี้ผมผมไปบอกเจ้าตัวไปแล้วนะครับ เวลาคุณสอนเรื่องฟิสิกส์นะครับ พอดีฟิสิกส์มันมีปริมาณหลายปริมาณ เยอะไปหมดอ่ะคราวนี้เวลาคุณพูดบางทีใจอาจจะคิดอย่างแต่ปากพูดออกไปอย่าง ต้องต้องระวังให้ดีนะครับ ตอนที่กัลยาณีถามวาดรูปบนกระดานแล้วก็ถามว่ามีมีวัตถุอันที่หนึ่งอยู่สูงกว่า วัตถุอันที่สองอยู่ต่ำกว่า แล้วถามว่าก่อนจะปล่อยเนี่ยพลังงานอันไหน เหมือนตอนที่เขาจะสรุปอะครับ พลังงานไหนอะไรอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยครับเหมือนเหมือนเขาพูด ผมไม่แน่ใจว่าเขาสรุปคำตอบเด็กหรือว่าเขาพูดออกมาจากที่เขาเข้าใจตัวเอง แต่แต่ฟังดูเหมือนกับว่าพูดออกมาจากความเข้าใจตัวเอง แต่เมื่อกี้บอกว่าสรุปคำพูดเด็กใช่ไหม เออถ้าสรุปคำพูดเด็กอาจจะต้องบอกด้วยว่าอ๋อเมื่อกี้สรวิทย์บอกว่าพลังงานมันเท่ากันหรืออะไรเงี้ย เด็กจะได้รู้ว่ามันยังไม่ใช่เป็นความรู้ที่สมบูรณ์นะ มันเป็นแค่สมมติฐานอยู่อะไรพวกนี้ครับ คือเมื่อกี้หลุดออกมาตรงที่ว่า ถ้าวัตถุสูงกว่าแล้ว ก้อนที่หนึ่งอะครับ แล้วก้อนที่สองอยู่ต่ำกว่าเนี่ย พลังงานมันจะเท่ากันประมาณนี้ครับ แต่ว่าโดยคำพูดมันไม่ได้พูดในเชิงนี้ว่ามันเป็นสมมติฐาน ถ้าจะพูดให้มันเป็นสมมติฐานคือมันน่าจะมีพลังงานเท่ากัน มีคนคิดว่าพลังงานมันเท่ากันอะไรเงี้ยครับมันจะต้องมีสร้อยอะไรสักอย่างที่ที่ที่บ่งบอกว่ามันยังไม่ใช่เป็นความรู้ที่ที่เราพิสูจน์ได้ มันเป็นแค่สมมติฐานนะครับ แต่เนี้ยลึกๆอาจจะเข้าใจว่าอัตราเร็วมันเท่ากัน อัตราเร็วมันเท่ากันพลังงานก็เท่ากันอะไรใช่ไหมแต่จริงๆมันพลังงานไม่เท่ากันถูกไหม มันมันอยู่สูงกว่าพลังงานศักย์มันก็เยอะกว่าใช่ไหมครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลามันตกตอนที่มันสัมผัสพื้นอ่ะอีกก้อนก้อนที่สูงกว่าจะมีความเร็วเยอะกว่าเพราะว่าพลังงานศักย์เยอะกว่ามันก็แปลงไปเป็นพลังงานจลน์เยอะกว่าถูกไหมครับเออแต่ว่า ต้องต้องระวังคำคำพูดให้ดี ฟิสิกส์มันจะพูดผิดง่ายมาก เวลาพูดแล้วแบบบางทีเรานึกถึงคำหนึ่งอ่ะเราอยากจะพูดคำหนึ่งอ่ะแต่ เผลอปากมันเร็วกว่าใจอ่ะมันพูดไปอีกคำหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนก่อนพูดคำอะไรก็ให้มีสติเหมือนกันอีกคำหนึ่งที่จะต้องระวังเวลาสอนนะครับ ส่งแผนมาผมแก้กลับไปตลอดเลยคืออัตราเร็วกับความเร็วอะ แผนที่เขียนมาจะเป็นความเร็วหมดเลยอะคราวนี้ผมก็ต้องแก้กลับให้เป็นอัตราเร็วให้หมดแล้วก็วันนี้ก็ตอนเขียนกราฟก็มาเขียนกราฟเป็นความเร็วอีกนะครับ คือมันต้องเป็นอัตราเร็วถูกไหม มันต้องเป็นอัตราเร็วคุณจะเห็นว่าตรงตรงโปรแกรมอะตรงโปรแกรมเขาใช้คำว่า speed ก็คืออัตราเร็วเขาไม่ได้ใช้คำว่า velocity ซึ่งความเร็วถูกไหมคือมันต้องกับสเกลากับสเกลาถูกไหมครับมันถึงจะ มันถึงจะมาวาดกราฟกันได้คราวนี้เราเป็นครูฟิสิกส์เราก็รู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกลุ่มที่สอนระยะทางการขจัดอ่ะ ก็ชอบชอบชอบสลับกันอ่ะว่าการขจัดคือระยะทางที่สั้นที่สุดอะไรเงี้ยคุณก็ตัวคุณเองคุณยังใช้คำไม่ไม่ไม่คงที่อะครับแล้วเด็กเด็กเขาจะเข้าใจได้ไง ก็เลยต้องต้องระวังต้องระวังบางที คือมันเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่เด็กเด็กเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจแบบแบบที่เราละไว้เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆต้องใช้คำให้ให้มันให้มันเหมาะสมอันนี้ ต้องอาศัยความละเอียดนิดนึงนะครับ อย่างอื่นก็โอเคนะครับเด็กได้ได้สำรวจเองแล้วก็เก็บข้อมูลมาเองแล้วก็ให้เด็กออกมา ให้เด็กออกมา ให้ตัวอย่างเด็กออกมาวาดกราฟออกมาเขียนบันทึกข้อมูลนะครับอ้าวลบไปแล้วเหรอ เอาลบไปอันนึงแล้วเหลือเหลืออันนึงอันนึงก็ได้อันนึงก็ได้ คือจริงๆตรงพอให้เด็กออกมาเขียนอย่างเงี้ยครับดีนะครับก็จะเห็นทั้งข้อมูลดิบทั้งข้อมูลดิบที่เด็กเด็กวาดออกมานะครับแล้วก็กราฟที่เด็กที่เด็กวาดได้ข้อมูลดิบที่เด็กเก็บมาในตารางแล้วก็กราฟที่วาดได้เพียงแค่ว่า มันไปได้ไกลกว่านี้หน่อยอุตส่าห์ให้เด็กทำขนาดนี้แล้วจริงๆข้อสรุปมันไปได้ไกลกว่านี้นะ คือกัลยาณเนี่ยจะสรุปแค่ว่าเมื่อ สูงมากความเร็วน้อยสูงน้อยความเร็วมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูจากกราฟที่เด็กวาด ถ้าครูที่มีประสบการณ์หน่อยไวหน่อยเขาจะเห็นเลยว่าเด็กสองกลุ่มนี้หนึ่งคือสังเกตสิ่งเดียวกันแต่ได้ค่าได้ค่ามาไม่ตรงกัน ได้ค่ามาไม่ตรงกันก็ อย่างเช่นกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้อ้าวไม่ติด แล้วผมจะจอขึ้นทำไมเนี่ย กลุ่มนี้ก็จะได้ค่าประมาณนี้ ซึ่งเป็นค่าอยู่บนกระดานถูกไหม ส่วนกลุ่มนี้ก็จะได้ค่าแบบนี้ ก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า อะไรพวกนี้ครับ จะไม่ตรงกัน บางกลุ่มถ้าสอง ความสูงเป็นสอง ความเร็วก็จะเป็นสี่ใช่ไหม อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า ตรงเนี้ยพอมันไม่ตรงกันปุ๊บอะ โอเค pattern มันคล้ายกัน คืออันนึงเพิ่ม อันนึง อันนึงมาก อันนึงลดใช่ไหม pattern มันคล้ายกัน เพียงแต่ว่าตัวเลขอาจจะไม่ตรงกัน ตรงเนี้ยกรณีถ้าเป็นครูก็ต้อง ก็ต้องให้สังเกตอีกรอบ ดูซิว่าใครสังเกตได้แม่นกว่ากัน อะไรประมาณนั้นนะครับ มัน มันควร คือถ้ามันเป็นการทดลองจริงๆ มันอาจจะมี error จากเครื่องมือได้ แต่พอเป็นการทดลองจากคอมพิวเตอร์ error พวกนี้มันจะ มันจะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์ก็ให้เด็กสังเกตอีกรอบ อ่า แล้วก็ให้ตรวจสอบกันเองว่าค่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ที่ ที่ ที่บอกตรงนี้เพราะว่าเวลา เวลาเราให้เด็กเขียนกราฟใช่ไหมครับ มันจะมีเด็กบางกลุ่มที่เขียนกราฟแล้วออกเป็นเส้นตรงถูกไหม คือกราฟมันไม่ออกเป็นเส้นตรงหรอก คือพอ พอร่างกราฟปุ๊บเด็กบางคนจะ จะคิดไปเองว่ากราฟมันจะต้องเป็นเส้นตรง แต่ว่าบางกลุ่มก็จะวาดกราฟที่เป็น ที่เป็นเส้นโค้ง ครูที่มีประสบการณ์ก็ต้อง ก็ต้องช่างสังเกตตรงนี้หน่อย แล้วก็หยิบมาเป็นประเด็นขึ้นมาว่าตกลงกราฟมันควรจะเป็นอะไร ตกลงกราฟของ ของปรากฏการณ์เนี่ยครับ กราฟมันควรจะเป็นอะไร มันควรจะเป็นเส้นตรง หรือมันควรจะเป็นเส้นโค้ง คราวนี้เราจะหาคำตอบได้ยังไงบ้าง คือมันจะต้องเล่นกับข้อมูลเด็กตรงนี้ครับ ทำยังไงถึงจะรู้ได้ว่ามัน มันกราฟมันเป็นเส้นตรงหรือมันเป็นเส้นโค้ง อันนี้ถาม อันนี้ถาม
โค้งครับ
ทำไงเด็กถึงจะได้คำตอบว่ากราฟมันควรจะเป็นเส้นตรงหรือเป็นเส้นโค้ง
เออไม่แต่
อะไรนะครับ โปรแกรมมัน pause ได้นี่ครับ ถูกไหม โปรแกรมมันหยุดได้แสดงว่าคุณต้องให้เด็กไปสังเกตให้ละเอียดอีกรอบ แล้วลองไป pause จุดที่มันอยู่ตรงกลางอะครับ ที่ความสูงมันเป็นสาม ที่ความสูงมันเป็นห้า ใช่ ให้ละเอียดขึ้น พอละเอียดขึ้นมันจะมีจุดเพิ่มขึ้น จุดที่เพิ่มขึ้นมันสามารถบอกได้ว่ากราฟนี้มันจะเป็นเส้นตรงหรือมันจะเป็นเส้นโค้ง ตรงนี้ครูครูทำได้ ครูทำได้ เพียง เพียงแค่ว่าวันนี้กัลยาณีอาจจะ อาจจะด่วนสรุปไปหน่อย คือพอเห็นเด็กสรุปได้ดัง ได้ดังใจแล้วก็คือจะรีบ จะรีบเข้าสู่ข้อสรุปนั้นทันทีอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว คือคุณยัง คุณยังฝึกเด็กให้ ให้ฝึกสังเกต ให้ฝึกหาข้อมูลเพิ่มในประเด็นที่มันไม่ชัดได้ ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเด็กได้กราฟที่เป็น ถ้าเด็กได้กราฟที่เป็นเส้นโค้งมาครับ มันจะเป็นการปูพื้นฐานไปยัง ไปยังสูตรได้ คือเหมือนว่าเราไม่ต้องมาอธิบายซ้ำ เพราะว่ากราฟมันจะต้องเป็นพาราโบลาถูกไหม อันนี้รู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าพลังงานศักย์มัน พลังงานศักย์อันนี้มันเป็นกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้ค่าคงที่เนาะ แล้วก็พลังงานจลน์ใช่ไหม อันนี้มันกำลังสองอะครับ เพราะฉะนั้นสูตรมันก็จะเป็นเหมือนว่า x เท่ากับ y กำลังสองอะ อันนี้ x นะ อันนี้ y อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นรูปกราฟมันจะออกมาเป็นพาราโบลา ทีนี้คุณสามารถปูไปได้ว่า ถ้ากราฟมันเป็นเส้นตรงมันจะต้องเป็นกำลังหนึ่งกับกำลังหนึ่งอะ เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอะ แต่ในที่นี้กราฟมันเป็นเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันต้องเป็นกำลังหนึ่งกำลังหนึ่งกับกำลังสอง ซึ่งมันจะเป็นฐานให้เด็กเข้าใจสูตรพลังงานต่อไปได้ เพียงแค่วันนี้กัลยาณีจะเสียโอกาสตรงนี้ไป ก็เลยแทนทั้งที่แบบเด็กได้เก็บข้อมูลมาแล้วอะไรพวกนี้ครับ เออ คือรีบไป รีบไป พอเห็นเด็กได้ดังใจปุ๊บก็ ก็จะรีบใช่ไหม เออ โดนใจแล้วไง เด็กตอบมาโดนใจแล้ว เราก็รีบสรุปเลย จริงๆคุณ คุณดึงเวลาได้ มันเป็นช่วงเวลาที่เด็กยังเรียนรู้เพิ่มเติมได้จาก จากจุดนั้น จากจุดนั้น พอเด็กเริ่มเห็นเป็นกราฟโค้งเนี้ยปุ๊บ เราก็สามารถสอนเรื่องสมการได้ไม่ยาก เพราะมันจะต่อยอดจากสิ่งที่เขาเคยทำมาแล้ว แต่ถ้าเราพลาดตรงนี้ไปปุ๊บ เหมือนรอบหน้า คาบ คาบต่อไปเราจะต้องมาสอนเรื่องสมการเนี้ย เราต้องกลับมาปูพื้นใหม่อีกอะ เหมือนเด็กต้องมาทำอีกรอบให้เห็นว่ามันโค้งอีก อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเสียเวลาไปเอง เสียเวลาไปเอง เพราะฉะนั้นอุตส่าห์ปูมาขนาดนี้แล้ว น่าจะไปได้ น่าจะไปได้อีกหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูรอบหน้าว่าจะเก็บรายละเอียดได้ไหม คราวนี้มันเป็นเรื่องความละเอียดแล้วครับ เวลาสอนอ่ะ เป็นเรื่องความละเอียด เป็นเรื่องความช่างสังเกตของครูอ่ะ ว่าข้อมูลเด็กมันจะออกมายังไงบ้าง แล้วเราจะเล่นกับมันยังไง จะโต้ตอบกับมันยังไง เรื่องพวกนี้อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ แต่ แต่ผม แต่ผมต้อง ต้องพูดไว้ ให้ ให้เราได้พัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับ แต่ แต่แผนโดยรวมวันนี้ก็ ก็ถือว่าดี ก็ถือว่าดีนะ ราบรื่นดี ไป ไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีแบบอะไรขัดแย้งอะไรสะดุดอะไรนะครับ ก็ดีเพราะว่าชี้แจงกิจกรรมอะไรก็ก่อนหน้านี้เรียบร้อยดีนะครับ แต่เด็กบางคนอาจจะไม่ทันเฉยๆ แต่ว่าโอเค เราทำแล้วมันก็ดีกว่า ดีกว่ารอบแรก รอบแรกจะงงๆหน่อยเนาะ เอองงๆหน่อย รอบนี้ดีกว่า จริงๆ ขั้น engage จริงๆ ถ้ากัลยาณีไปอีกนิดนึงนะ ผม ผมบอกไว้ เช่น ตรงโปรแกรมอะครับ engage ไปขั้นมวลก็ ก็ได้นะครับหรือว่าขั้น evaluate เราอาจจะลองถามเด็กแบบนี้ก็ได้ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน เวลากัลยาณีโชว์ โชว์กราฟใช่ไหมครับ โชว์ โชว์ bar graph อย่างนี้ครับ เราก็เห็นพลังงานจลน์ อ่านว่า kinetic นะครับ kinetic มัน K I N E อ่ะ คาย คาย อ่า คาย เหมือนไฟอะ I'm fine อะครับ มันอ่านว่า คาย kinetic kinetic อันนี้พลังงานจลน์ใช่ไหม แล้วอันนี้ก็ potential พลังงานศักย์ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าคุณจะ engage คุณอาจจะลองถาม คุณอาจจะลองถามว่า ลองถามดู เช่น คุณรู้ไหมว่าทำไม ทำไมจุดที่พลังงานศักย์กับพลังงานจลน์มันเท่ากันอ่ะ มันไม่ ไม่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งพอดีอ่ะ คุณลองจุดที่พลังงานศักย์พลังงานจลน์มันเท่ากันอ่ะ มันจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งของ ของอันเนี้ย มันจะต่ำลงมาหน่อยเงี้ย อันนี้คือพลังงานรวมถูกไหม นี่พลังงานรวมถูกไหมครับ มีค่าคงที่เนาะ จุดที่พลังงานจลน์กับพลังงานศักย์มันเท่ากันอ่ะ สีความสูงของสีเขียวกับสีน้ำเงินอ่ะ จุดที่มันเท่ากันอ่ะ มันจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ต่ำกว่าต่ำกว่าครึ่งอ่ะ สังเกตเห็นไหม
หนูมองเป็นครึ่งหนึ่ง
มันต่ำกว่าครึ่งไปนิดนึงอ่ะ อันนี้ อันนี้รู้ไหมว่าทำไมมันต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง อะไรนะครับ ไม่ไม่ส่วนสองไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันจะต่ำกว่าครึ่งอันนี้ อันนี้เห็นตรงกันไหม
ตอนนี้หนูมองเป็นครึ่ง อาจารย์ลอง stop ได้ไหม stop ให้มันตรง ถ้า stop มันหยุดไหมคะ
อ่านะเดี๋ยว stop นะ อ่าเป๊ะ ครึ่งไหม
ไม่เป๊ะ
เออแต่มันครึ่งพอดีนะ ครึ่งหรือต่ำกว่านิดนึง
หนูมองเป็นครึ่งนึงอะเพราะว่ามันเลยหกไปหน่อยนึง
ไม่ต้องเถียงค่ะอาจารย์ไม้บรรทัดทาบเลยค่ะ
อ่ะต่ำกว่าครึ่งนึงก็ได้ค่ะ
ไม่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 
แต่หนูมองเป็นครึ่งนึงอะ
ไม้บรรทัดทาบค่ะอาจารย์
ลำบากมากฟิสิกส์มากเรียนเรื่องการวัด
เอาซีเรียสค่ะ
เอาเส้นนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ ลอง ลองสุดท้ายนะ ลองสุดท้าย
กราฟทำให้มันถี่ยังไงมันเสร็จ
เออ ครึ่งหนึ่งพอดี ครึ่งหนึ่ง แล้วทำไมมันครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออเอาแล้ว
มันอาจจะมาบวกกันแล้วให้เท่ากับพลังงานรวม
การลดละพลังงาน
อัตราที่พลังงานศักย์มันลดลงกับอัตราที่พลังงานจลน์มันเพิ่มขึ้นเท่ากัน เมื่อเทียบกับเวลา อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ถามให้ชวนคิดประมาณนี้ แล้ว แล้วความเข้าใจมันจะ มันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงนะครับ
ใจมา
อ๋อให้เพื่อนถาม
ลองเล่น ลองเล่นกับข้อมูลประมาณนี้ ลองเล่นกับข้อมูลประมาณนี้ แต่ตอนแรกผมดูเหมือนมันไม่เท่านะ ผมมีความรู้สึกว่าตัว V อ่ะ ตัวพลังงานจลน์เวลามันเพิ่มอ่ะ ถ้าจากศูนย์ขึ้นไปอ่ะ มันจะเพิ่มช้า เพราะว่าถ้า V น้อย เวลายกกำลังสองมันจะไม่ ไม่เยอะมากถูกไหม ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับคูณสิบอ่ะ ช่วงนี้อันนี้จะเพิ่มเร็ว แต่ว่าพอนานไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มช้าถูกไหม เพราะมันเป็น เป็นคูณอ่ะ มันเป็นคูณ แต่เนี้ยตอนแรกๆมันจะเพิ่มช้า พลังงานจลน์จะเพิ่มช้า แต่พอค่า V มันมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นทวีคูณเนี่ยครับ มันจะเพิ่มเร็ว เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะไม่เหมือนกันอ่ะ อัตราการเพิ่มการ การลดอ่ะ ใน ในแต่ละช่วงเวลา พลังงานจลน์ช่วงแรกสีเขียวครับ ช่วงแรกสีเขียวเนี่ยมันจะเพิ่มช้า มันจะเพิ่มช้า แต่พอไปไกลๆเรื่อยๆอ่ะมันจะเพิ่มเร็วขึ้น ถ้าช่วงเวลาเท่ากันนะครับ ช่วงนี้มันจะเพิ่มช้า เนี่ยจะลดช้า มันจะเพิ่มช้า แล้วพอสักพักมันจะเร็วขึ้น มันก็ v กำลังสองนะครับ v กำลังสอง ส่วนอันเนี้ยมันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มลดด้วยอัตราคงที่ ด้วยอัตราคงที่ ประมาณนั้นนะครับ มันสังเกตได้ แล้วก็ถ้าอิงไปกับข้อมูลที่เด็กวัดได้ ในตารางอะไรพวกนี้ครับ เด็กก็จะเห็นว่าตัว v มันตัว v ตัวแรกมันก็จะ ลดช้า แล้วมันจะลดเร็วขึ้น ลดเร็วขึ้น มันเป็นไปตามความเร่งนะครับ ก็จะลดเร็วขึ้น ส่วนส่วนค่า ส่วนค่าความสูงมันก็ด้วยอัตราสม่ำเสมอ ก็เป็นกำลังหนึ่งอะไรพวกนี้ ก็จะได้ขึ้นไปอีกนิดนึง อย่างที่บอกว่าวันนี้รีบไปหน่อย มันมีอะไรให้เล่นเยอะเหมือนกัน แค่แค่อาจจะยังยังไม่รู้ว่ามันเล่นได้ หรือว่าอาจจะยังยังไม่นิ่งพอที่จะเล่นกับมันนะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะ โดยรวมก็โอเคนะครับ ก็ราบรื่นดีนะครับ อันนี้อาจจะอาจจะเหนือแผนไปหน่อย ไอ้ที่ผมพูดนะครับ ผมอาจจะคอมเมนต์เกินเกินแผนไปหน่อย แต่วันนี้ก็ยังนี้ก็สอนสอนได้ตามแผนแหละ สอนได้ตามแผน อาจจะไปปรับในแผนนิดนึงว่าจะมีคำถามมาเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ ลองดู แต่หลักๆก็คือตรงตรงข้อมูลอ่ะ อยากให้อยากให้เล่นมากกว่านี้หน่อย อยากให้ลงรายละเอียดถามเด็กให้คิดมากกว่านี้หน่อยนะครับ